สวัสดีครับ ทุกช่องบ่าวนะครับ เมื่อกี้ผมมาซื้อของมียายมาขอน้ำครับ น่าสงสารมาก ผมก็จะไปซื้อข้าวไปให้เพิ่นครับ นี่ ได้กะเพราหมูสับกล่องหนึ่งกับน้ำแดงครับ เดี๋ยวไปซื้อขนมปังกับนมให้แกด้วยเซเว่น คนเฒ่าจักย่างมาไสบุครับ หิวน้ำนานี่ยิบโรยเลยครับผม จักหิวมาไส เดี๋ยวผมจะลงไปซื้อของเซเว่นครับ เอาไปให้เพิ่น คนบ่มีก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ จักเฮ็ดจั่งใดครับ ซอยกันไปแหล้วครับ อันใดซอยได้ก็ซอยกันไปครับผม เอา ได้มาแล้วเซเว่น ได้อะไรมาเนี่ย
นี่
คืออะไร
ขนมกับข้าว นี่คุณยาย
มา
ข้าวด้วยขนม ทำอะไรอ่ะ
ให้เป็นพี่น้อง เราอยู่ทางพู้น ขับรถอยู่หลังสถานีครับผม เดี๋ยวไปนำหาที่พี่พ่อเพิ่นบ่น้อง เมื่อกี้เพิ่นเดินอยู่ทางพู้นครับ ผมมาซื้อของทุกอย่าง 20 บาทครับ พอดีเพิ่นมาขอน้ำนำครับ เพิ่นคือสิหิวครับ แนมเบิ่ง อยู่แถวใดวะ มันจะเป็นสนาม จะเป็นที่สนามไอ้พัก สนามออกกำลังกาย มีของเล่นอยู่ เห็นเพิ่นนั่งอยู่หั่นครับ อยู่บ่เนาะ จักสิเห็นบ่เห็นเด้อครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นดวงดีเพิ่นก็สิเห็นกันแหละครับพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นอยู่หม่องนี้ หม่องศาลาหม่องนี้นะครับ นี่หม่องจอดรถบ่ เห็นบ่
ไปอีก ให้อยู่ตรงศาลานู้น
ที่จอดรถไม่มีเลย
มีอยู่ ไปข้างหน้าอีกนิดนึง แบบเนี้ย
ไหน ดูก่อน เจอไหม
นั่งอยู่นั่นน่ะ นั่นไง นั่งอยู่นั่นไง
ไหน
นั่น
เออ เห็นอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ ยังนั่งอยู่หม่องเก่าอยู่ครับ เดี๋ยวผมจอดรถก่อน จอดขีดแดงซะด้วย จอดด้วยนะ แป๊บหนึ่ง ตำรวจจะเพิ่งมาบล็อกล้อนะ เดี๋ยวถอยรถคราวหนึ่ง จอดคราวเดียว เพิ่นสิบ่ว่าหยังดอกมั้ง
เออ เขานะ
อ่ะ ไปพี่น้องไปเบิ่ง จอดขีดแดงพร้อมนะครับ เอาเข้าไปให้เพิ่น ยายแก่ครับ เพิ่นมาขอน้ำมาหันครับ ไปซื้อข้าวมาให้เพิ่นครับผม ยายบ่ต้องไหว้ครับ เดี๋ยวอยู่ที่สั่น ขอความอวยพร ขอคำอวยพร
เขาได้อิ่ม
ไปแล้วครับผม ไปแล้วยาย ไปครับพี่น้อง ให้เพิ่นนะครับผม กลับละบาด